สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoi และในวันนี้นะครับผมก็มีคลิปที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่หรือสำหรับคนที่กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะเล่นกี่นิ้วดี หรือจะเพิ่มนิ้วในการเล่นหรือเปล่านะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับจะมีการอธิบายแทบจะทุกอย่างเกี่ยวกับเครื่องมือเกี่ยวกับการกดค้างกดแตะว่าอันไหนดีกว่าการสำหรับการเล่นแบบนิ้วจำนวนนี้หรือนิ้วจำนวนเยอะกว่าอะไรก็ว่าไปนะครับและรวมถึงว่าเพื่อนๆควรเล่นประมาณกี่นิ้วด้วยนะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆจะต้องมาถามตัวเองก่อนนะว่าเพื่อนๆนั้นแยกประสาทได้กี่นิ้วนะครับหรือถ้าเกิดอยากฝึกเพิ่มก็ค่อยๆเพิ่มแบบทีละนิ้วนะ อันนี้ผมแนะนำนะครับ อาจจะเริ่มจาก 2 นิ้วก่อนไป 3 ไป 4 ไป 5 ก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เอาที่เพื่อนๆรู้สึกว่าไหวนะครับ เพราะว่าการที่เล่นนิ้วเยอะนั้นไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ และใช่ครับแน่นอนแหละว่าการเล่นด้วยหลายๆนิ้วนั้นมันมีข้อได้เปรียบที่ค่อนข้างสูงมากๆ ก็คือเราสามารถแตะปุ่มได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเล่นดีกว่าคนที่เล่น 3 นิ้วไง คือถ้าเกิดเราเล่นแบบ 6 นิ้ว แต่เราแยกประสาทไม่ได้เลย มันก็เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเอาที่เรารู้สึก ถนัดที่สุดและโอเคที่สุดจะดีกว่านะครับ อย่างเช่นของผมก็ 4 นิ้วเนาะ ของผมเป็น claw นะครับ ก็รู้สึกโอเคกับแบบนี้ ผมก็เลยเล่นประมาณนี้เนาะ แบบ claw 4 นิ้วใช่ ก็กำลังดี แต่ที่แนะนำจริงๆนะครับ ถ้าใครที่แบบอยากจริงจังนะ ก็ 3 นิ้วขึ้นไปจะดีกว่านะครับ 2 นิ้วก็เล่นได้แหละ มันก็เล่นเก่งได้เหมือนกันนะครับ มี pro player หลายคนที่เล่น 2 นิ้วนะ แต่ถ้าเกิดจะแบบจริงจังผมก็แนะนำ3 นิ้วขึ้นไปดีกว่านะครับ แต่แค่นั้นก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะครับในการเลือกจำนวนนิ้วที่เราจะมาเล่นนะครับ ปัจจัยที่ 2 ก็คือเครื่องมือ เพราะว่าเครื่องมือแต่ละเครื่องมือนั้นมีจำนวน multi touch ที่ไม่เท่ากันนะครับ multi touch ก็คือจำนวนการแตะบนหน้าจอของเราที่เครื่องมือนั้นรองรับนะครับ อย่างเช่น iPhone ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมี multi touch เท่าไหร่นะ ผมก็จำไม่ได้ น่าจะประมาณ 5-6 มั้ง ที่เราสามารถแตะบนหน้าจอพร้อมๆกันได้ 5 จุดหรือ 5 ตำแหน่งอะไรประมาณนี้นะครับ อันนั้นแหละคือ multi touch บางอุปกรณ์อาจจะมีแค่ 2-3 จุดเท่านั้น แล้วมันมีผลยังไงล่ะ มันมีผลนะครับ เพราะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเล่นประมาณ 4 นิ้วใช่ไหมครับ แล้ว multi touch นั้นรองรับแค่ 2 นิ้ว แปลว่าเมื่อเราใช้นิ้วซ้ายจับอนาล็อก และนิ้วขวาจับหน้าจอแล้ว นิ้วที่ 3 ของเรานั้นที่ปกติเราเอาไว้ใช้เล็งนั้นจะกดไม่ติดนะครับ อันนั้นแหละคือเหตุผลหลักๆ ว่าทำไมนั้นมันมีความสำคัญมากๆนะครับ ที่เราจะต้องรู้ด้วยนะครับว่า multi touch ของเครื่องของเรานั้นรองรับกี่นิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะช่วยในการตัดสินใจให้กับเพื่อนๆด้วยนะ ว่าเราควรเล่นกี่นิ้วนะครับ และมันจะช่วยในการตัดสินใจด้วยว่าเราควรตั้งค่าแต่ละปุ่มเป็นกดแบบแตะให้มันทำงานหรือแบบกดค้างแบบนี้นะครับ อันนี้คือต้องกดค้างนะ ไม่งั้นมันจะหลุดออกจาก scope แบบนี้นะฮะ อันนั้นนะจะช่วยในการตัดสินใจด้วย เพราะว่าการกดค้างแบบนี้แน่นอนแหละว่ามันดี เพราะว่าเราสามารถแบบ กดได้แบบ ตามใจฉันเลย แต่ถ้าเกิดว่า multi touch มันมีจำกัดนะครับ มันก็จะกินนิ้วมากๆไง การกดค้างมันกินนิ้วนะครับทำให้เรานั้นไม่สามารถแตะปุ่มอื่นได้ พอเห็นภาพแล้วเนาะ อันเนี้ยมันก็เลยมีความสำคัญมากๆนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามว่า แล้วอย่างนี้สำหรับเครื่องมือที่รองรับ multi touch น้อยๆ ผมควรแก้ทางยังไง แน่นอนแหละครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ การแก้ทางง่ายๆ ก็คือการตั้งปุ่มของเราให้เป็นแบบแตะนะครับ ไม่ใช่แบบ hold หรือก็คือแบบกดค้างนะครับ ให้เป็นแบบแตะแทนนะ ก็คือเราไม่ต้องกดค้างเพื่อที่จะใช้งานฟังก์ชันต่างๆ นานานั่นเองนะครับ เพราะมันจะช่วยทำให้เราประหยัดนิ้วในการใช้งานเลยก็คือประหยัด multi touch นั่นแหละ แต่นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ยังมีทางด้านของตัว gyro ด้วยนะ ถ้าเกิดเราเปิด gyro มันก็จะช่วยประหยัดนิ้วขวาของเราไป 1 นิ้วในบางจังหวะนะครับ อันนี้มันก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นไปได้ผมก็แนะนำให้เปิดฟังก์ชันแตะและ gyro สำหรับเครื่องที่มี multi touch แบบน้อยๆนะครับ กำลังหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำ Stella Gold Plus ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านเองใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ซึ่งทางร้านเองก็รับเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายด้วยนะ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าเราควรเล่นประมาณไหนอะไรยังไง เราควรตั้งค่าปุ่มประมาณไหน แล้วแต่นิ้วที่เพื่อนๆจะใช้เล่นเหมือนกันนะครับ และมันก็ขึ้นอยู่ด้วยว่าเพื่อนๆเล่นเครื่องไหนอะไรยังไง หรือ iPad หรือเปล่า แท็บเล็ตหรือเปล่า โทรศัพท์หรือเปล่า เพราะแต่ละเครื่องมือนั้นมีการวางปุ่มที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาของผมไปประยุกต์ก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการ แต่ก็ควรเอาที่มันถนัดต่อเรานะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น 2 นิ้วนะครับ แน่นอนแหละว่าปุ่มส่วนใหญ่นะครับอาจจะอยู่ฝั่งขวามือ เพราะว่าซ้ายมือของเรานั้นเอาไว้ใช้ขยับอนาล็อกนะครับ แต่เพื่อนๆอาจจะเพิ่มแบบปุ่มยิงอีกปุ่มหนึ่งก็ได้ถ้าเพื่อนๆต้องการนะในฝั่งซ้ายมือในบางจังหวะนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะวางไว้ฝั่งขวาซะมากกว่า เพราะว่านิ้วซ้ายเราใช้อนาล็อกเนาะก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น 3 นิ้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกที่จะตั้งคลอแบบฝั่งขวามือหรือซ้ายมือก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าอยากจะใช้ทำอะไร อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมอยากใช้เอาไว้ยิงก็อาจจะตั้งไว้ซ้ายมือ แต่ถ้าเกิดผมอยากใช้เอาไว้แบบ scope หรือเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าถนัดนิ้วซ้ายหรือนิ้วขวามากกว่ากันนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนเล่น 4 นิ้วนะครับ ก็จะอารมณ์เป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือเราสามารถเลือกได้เลย ว่าจะเล่นปุ่มไว้ฝั่งไหนบ้างอะไรยังไง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นหลายนิ้วนะครับ ผมก็แนะนำนะ ย้ำนะครับว่าแนะนำให้กระจายปุ่มไปนิ้วอื่นๆบ้างนะ ไม่ใช่ว่าแบบนิ้วนี้ทำงานแทบจะทุกอย่างและอีก 3 นิ้วก็ใช้งานแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ อันนี้อาจจะทำให้เรากดบางปุ่มไม่ทันนะครับ อย่างเช่นปุ่มนั่งเนี่ย จริงๆผมไว้ขวามือนะครับ เพราะผมแยกประสาทได้ไม่ได้ดีขนาดนั้น จริงๆมันก็ทำได้แหละ แต่ผมขี้เกียจนะครับ บาง pro player นะครับ หรือ pro player หลายๆคนดีกว่า วางปุ่มนั่งไว้บนซ้ายนะครับ หรือก็คือนิ้วซ้ายบนตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมตรงหน้าจอเนี่ยฮะเพื่อที่จะเอาไว้นั่งและนอนด้วยนิ้วชี้ซ้ายนะครับ และปุ่มยิงก็จะเป็นทางด้านของขวามือประมาณตรงนี้แทนนะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถประยุกต์ใช้กันได้ แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะถนัดเลยนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนเล่น 5 นิ้วล่ะ ควรเล่นประมาณไหน ก็เหมือน 4 นิ้วเลยครับ แต่เพิ่มเติมก็คือมีนิ้วให้ใช้เพิ่ม อย่างเช่นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเล่นแบบ 5 นิ้วใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้นิ้วกลางของผมด้านซ้ายมือเพื่อเป็นปุ่มยิงนะครับ และอีกนิ้วหนึ่งเอาไว้นั่งนอน โดยที่ไม่ต้องมีปุ่มยิงด้านขวามือเลยนะครับ ผมก็สามารถใช้นิ้วด้านซ้ายมือในการยิงและนั่งนอนได้อย่างเต็มที่ตามสบายของผมเลย แต่นั่นแหละ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะครับว่า multi touch เท่าไหร่นะ อย่าลืมนะ ยิ่งนิ้วเยอะยิ่งควรมี multi touch ที่สูงนะครับ และถ้า 6 นิ้วล่ะ 6 นิ้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่เมื่อยมือนะ ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันบนโทรศัพท์นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับประมาณ 6 นิ้วขึ้นไป มันจะเหลื่อมๆระหว่างโทรศัพท์และแท็บเล็ตและ 6 นิ้วขึ้นไปก็ให้เป็นแท็บเล็ตกว่านะครับ ใครที่เล่นบนแท็บเล็ตลอง 6 นิ้วขึ้นไปได้เลยนะครับ แน่นอนแล้วว่ายิ่งมี 6 นิ้ว 7 นิ้ว 8 นิ้ว 9 นิ้ว หรือ 10 นิ้ว มันก็จะช่วยได้เยอะมากๆสำหรับบน iPad นะ อันนี้คือบอกเลยว่าพลิ้วมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่เล่นบน iPad แล้วเล่นได้แบบ 7-10 นิ้วเนี่ยบอกเลยว่าโคตรพลิ้ว แต่จะไม่สามารถใช้ไจโรได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเยอะขนาดนั้นนะโดยเฉพาะ 10 นิ้วนี่คือเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ตัดสินใจดีๆนะว่าเพื่อนๆอยากจะใช้ไจโรหรือแบบแตะลากนะครับ ก็ถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ การเลือกจำนวนนิ้วในการเล่นนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับ 1 เพื่อนๆนั้นแยกประสาทได้ประมาณกี่นิ้ว 2 เครื่องของเรานะครับรองรับประมาณกี่นิ้ว 3 เราใช้ setting แบบไหนระหว่างกดค้างและการแตะนะครับ อันนี้ก็มีผลมากๆเหมือนกันนะ ซึ่งอันนี้ก็สามารถประยุกต์ไปมาได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้นิ้วให้น้อยลงนะครับ ก็กดแบบแตะ ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ของเราสามารถรองรับนิ้วได้เยอะ ก็เอาแบบค้างก็ได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการเลือกนะครับ ว่าเพื่อนๆควรเล่นประมาณกี่นิ้วนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะผมก็ตั้งใจทำมากจริงๆนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ อย่าลืมไปดูคลิปการตั้งค่าด้วยครับสำคัญมากๆ